เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับผมว่านักสู้คอมพิวเตอร์กริดแมนเนี่ยจะกำลังครบรอบ สามสิบ ปีแล้วทุกคนเก่ามากเลยนะทุกคนเก่ากว่าแบบผมยังไม่เกิดเลยนะ สามสิบ ปีเนี่ย โดยนะครับนักสู้คอมพิวเตอร์กริดแมนเนี่ยเป็นซีรีส์โทคุซัตสึนะครับซึ่งออกอากาศครั้งแรกนะทุกคนในวันที่ สาม เมษายนนะครับปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะจนถึงวันที่ แปด มกราคมนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะซึ่งมีจำนวนตอนทั้งหมดเนี่ย สามสิบเก้า ต่อด้วยกันทุกคนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ยก็ลองหักลบกับปี สองพันยี่สิบสาม ดูนะ สามสิบ ปีแล้วทุกคนแก่กว่าผมอีก โดยเรื่องราวของกริดแมนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวการต่อสู้นะบนโลกคอมพิวเตอร์นะระหว่างกริดแมนกับจอมปีศาจคานดิจิเฟอร์นะครับโดยคานดิจิเฟอร์เนี่ยได้ร่วมมือกับโทโดทาเคชินะครับเด็กมัธยมต้นนะครับที่ทำตัวเป็นเด็กมีปัญหานะได้สร้างไวรัสปีศาจขึ้นมานะเพื่อทำลายโลกระบบคอมพิวเตอร์กริดแมนเนี่ยจึงร่วมมือกับโชนาโอโตะเด็กมัธยมต้นนะครับเพื่อเพื่อรวมร่างนะครับเข้าไปสู้กับไวรัสปีศาจที่ทาเคชิเนี่ยสร้างขึ้นมานะครับโดยมีอิโนอุเอะยูยะนะฮะกับ บาบะอิมเปนะฮะซึ่งเป็นผู้คิดค้นและสร้างอาวุธใหม่นะครับมาอัปเกรดกับกริดแมนเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเองทุกคนทุกคนเคยดูหรือเปล่าถ้ายังไม่เคยดูเนี่ยลองไปหาดูนะสนุกมาก